สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ ทำรถเกี่ยวครับมา เตรียมรถเกี่ยวครับจะไปเกี่ยวข้าว ก็ คลิปนี้มาพูดถึง ไฮไลท์ก็หรือว่าจะให้ดูนะครับให้ดู เอาเป็นตัวอย่างนะ เอาเป็นตัวอย่างสำหรับ หลายๆคน ที่อยากมีรถเกี่ยวอยากเล่นรถเกี่ยวหลายคนเยอะมากโทรมาปรึกษาผม ตั้งแต่ อยากมีอู่ไหนดีบ้างครับอู่ไหนดีอู่ไหนน่าเล่นครับอู่นี้เป็นไงบ้างครับ ต่อว่าผมจะ แทบจะ พอสัมผัสได้แต่ละอู่เนาะ บางอู่ก็มีปัญหากัน มีคนโทรมาฟ้องผมอยู่แต่ก็พูดไม่ได้เดี๋ยวว่าประจานกันอีกเนาะ จองรถมัดจำรถจ่ายรถแล้วไม่ได้รถตามกำหนดแล้วรถล่าช้าหรืออะไรประมาณนี้ ผมก็พอรู้แต่ผมก็รู้นานแล้วแต่ว่า ผมพูดไปก็หาว่าผม หาเรื่องหรือว่าประจาน แต่ บางทีมันก็ใจเขาใจเราเนาะ คนเสียเงินเขาก็อยากได้รถ เนาะอันนี้เหตุผลที่ได้ไม่ได้ก็มันน่าจะ อะไรผมก็ไม่อยากยุ่งผมไม่อยากยุ่งเพราะว่าถ้าเกิด ผมเป็นคนแนะนำหรือผมพาไปจองหรืออะไรนี่ผมจะเคลียร์ให้ได้หมดก็คือว่ายังไงก็ต้องตามเป้า ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าผม จัดการให้ไม่ใช่ว่า พอมีปัญหา แล้วมา <laughs> ให้ผมเคลียร์ให้มันก็มีหลายเคสกันนะผมก็ไม่กล้าพูดไม่กล้ายุ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องของคนเขียนสัญญากับคนเซ็นสัญญาคน ทำสัญญานี่ผมไม่อยากยุ่ง แต่ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายครับ มันเคยเจอมาแล้วครับความรู้สึกที่ จองรถทำรถแล้วมันไม่ได้รถมันเสียหายหลายอย่างนะครับ1 ปีเรามีงานแค่ 10-20 วัน แล้วรถมันไม่เสร็จตามกำหนดที่เราจะหาเงินนะมันคือ ความชิบหายเลยนะ <laughs> มันคือความชิบหายเลยครับ แค่เอารถมาเกี่ยวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวได้หรือไม่ได้จะได้เงินไหมจะมีปัญหาหน้างานไหมก็มันก็บอกไม่ได้ นี่ก็อ่ะคลิปนี้เราไม่ต้องพูดเรื่องนั้นหรอกครับ <laughs> อันนั้น แล้วแต่เวรกรรม ของใครนะผมไม่อยากยุ่ง <laughs> เท่าไหร่ ผมยุ่งมากก็หาว่าผมยุ่ง เดี๋ยวพวกคอมเมนต์ว่าผมชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่มันก็ เหมือนเราก็อยากเตือนเพื่อนร่วมอาชีพเหมือนกันแหละอะไรดีไม่ดีเราก็อยากเล่าสู่ฟัง เนาะ เนี่ยวันนี้เรามาทำรถเกี่ยว เนี่ยซึ่งไฮไลท์นะสำหรับคนที่อยากปรึกษาผมไม่เป็นอะไรเลยพี่ ผมไม่มีความรู้เรื่องรถเกี่ยวแต่ผมอยากได้รถเกี่ยวสักคันหนึ่ง อันดับแรก วันนี้ผมมาทำคนเดียวซ่อมคนเดียว ถามว่าคนขับไปไหน เนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้คนขับไปไหน ทำไมคนขับไปไหนลูกน้องไปไหน ซึ่งทุกคนก็จะเจอเหมือนกัน บางคนก็มาบางคนก็ไม่มา บางคนก็ เขาไม่อยากทำ บางคนเขาก็มีธุระเขาก็มีงานอย่างอื่นของเขาเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่า ถึงพยายามบอกนะครับถ้า คุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณทำอย่างผมเนี่ยอย่างนี้ผมต้องมาทำผมทำกี่วันแล้วเนี่ยมาทำรถเกี่ยวมาเก็บตู้เก็บอะไรเนี่ย ถ้าคุณทำไม่ได้คุณไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็ พิจารณาตัวเองเป็นพิเศษนะครับว่าคุณจะไปรอดหรือไม่รอด เพราะว่า ปัญหาทุกอย่าง ความรับผิดชอบทุกอย่างก็ต้องอยู่กับเราทั้งหมดนะครับ มันไม่ใช่ว่า เราจะโยนขี้ให้เขาอย่างเดียวมันไม่ใช่ครับมันโยนลูกน้องอย่างเดียวอย่างเนี้ย ลูกพี่ผมเขากลับมา เนี่ยครับเขาก็รถมาทิ้งไว้นี่เลยแล้วเขาก็มีงานมีธุระเขาต้องไปวิ่งดิน ผมก็ต้องมาเคลียร์ของเก็บของบนรถแล้วก็เอารถเกี่ยวไปล้างเอาเทรลเลอร์ไปล้าง ซึ่งผมก็ทำคนเดียว ก็ล้างกับลูกชายผม เนี่ยผมถึงพยายามบอกว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณอย่ามี <laughs> ทุกคนน่าจะมีจุดนี้เหมือนกันอย่างน้อยที่สุด คุณต้องรับผิดชอบรถคุณได้ ปัญหาหน้างานแก้ไขหน้างานต้องได้ต้องเป็น ขับต้องเป็นนะครับ ขับต้องเป็น ไม่ใช่ว่าคุณจะขับไม่เป็นแล้วคุณจะไปอาศัยแรงงานลูกคุณตายครับ มีคุณครูนะครับ เพิ่นกู้เงินมา5 ล้านบ่ มาซื้อรถเกี่ยวคันละ 2-3 ล้านซื้อเทรลเลอร์คันละล้าน ล้านกว่าบาทตกไป 4 ล้านกว่าครับซึ่ง ซื้อมา ขับบ่เป็นบ่ยุ่งก็คือว่าก็รับราชการเนาะรับราชการ เพิ่นบอกให้ฟัง ตั้งแต่คนขับ50 บาท คนย้ายอีก คนย้ายตกไปไร่ละ100นะ100นะ คนขับคนย้ายออยเลอร์50ออยเลอร์20คนย้ายอีก แล้วก็ นั่นแหละครับเอาอะไรไปเหลือล่ะครับ สุดท้ายก็ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยสุดท้าย รถจากคันละล้านกว่า คันละล้านกว่าล้านกว่านะครับตอนนั้น ขายได้เท่าไหร่ได้แต่700,000รถเกี่ยวซื้อมา2 ล้านกว่า ขายได้กี่แสนนะ800,000หรือเท่าไหร่นี่แหละตอนนั้นนะมันไม่เหลืออะไรเลยครับ แล้ว เพื่อนก็ต้องติดหนี้ครับคิดดูเงิน5 ล้าน ติดหนี้เงิน5 ล้าน เนี่ยครับนี่คือความจริง ผมเชื่อว่าสักวัน หนึ่งมันไม่ทุกคนหรอกครับ <laughs> อย่างผมนี่ผมก็เจอแล้วเนี่ย ผมก็เอาตรงๆนะผมก็ไม่ค่อยง้อเท่าไหร่นะก็คือว่า เขาไม่มาทำเราก็ต้องทำเองเราต้องทำให้ได้แล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุด เรามีลูกชาย เราก็ต้องพยายามสอน พยายามทำกับลูกทำกับครอบครัวเราอย่างน้อยเขาก็ต้องรับผิดชอบช่วยพ่อแม่ เนี่ย โมเมนต์ว่าคุณอยากมีแล้วคุณทำอะไรไม่เป็น แล้วคุณคิดว่าเงิน 2-3 ล้านมันกู้มาซื้อได้ซื้อได้ครับ เหมือน PFC แกก็ ให้ผมขายรถให้นี่ แกก็ไปไม่รอดไปไม่รอดเพราะอะไร ลูกน้องสูบมา ลูกน้อง ขับไม่ขับเลนโตลีล่า แล้วก็พี่แกมีเงินแกทำอย่างอื่นได้เยอะแกก็อยากลอง บางคนก็ลูกน้องดีบางคนก็ลูกน้องไม่ผ่านนี่แหละ ถึงพยายามบอกไงประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย ก็ ถ้า เบื้องต้นน่ะคุณแก้ปัญหาเบื้องต้นไม่ได้น่ะ ยังไงคุณก็ไปไม่รอด นอกจากว่าคุณจะเก่งชั่วโมงบินสูงอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย อันนี้ ทีมงานเราเอามานี่อนาคต คนขับผมคนขับประจำผมก็เอาประจำไม่ได้เพราะว่า เขาก็มีรถส่วนตัวของเขาเขาก็มีรถ เขามี6 ล้อเขามีอาชีพของเขาอาชีพหลักของเขา เหมือนเขาต้องมาช่วยเราแค่เสริมเราไม่ เราจะไปถือว่าเขาเป็นลูกน้องประจำเราไม่ได้ เขาก็มีเนี่ย ผมต้องยังพยายามสอนลูกชายสอนให้เขาทำให้เขาเป็น เนี่ยเหมือนเรา หามาขนาดนี้แล้วนะครับ เราจะให้ลูกชายไปเรียนสูงๆ ไปเรียนปริญญาต่อปริญญาตรี เพื่ออะไรครับ ใช่ไหม ให้เขาไปเรียนเพื่ออะไร เนี่ยในเมื่อพ่อหาไว้แค่นี้พ่อหาไว้ แล้วใครจะดูแลต่อใครจะสานต่อ ถามว่ามันได้เยอะไหม มุมมองว่ามันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มแต่ อ่ะสมมติว่าทุกคันเนี่ยมันหมดงวดนะมันหมดงวดมันบ่มีหนี้มีสิน อย่างเราหาเงิน10 วันแสน 2 แสนเนี่ยมันทำอะไรได้เนาะมันไม่มีนะ มันก็ถือว่าเป็นเงินเก็บเงินออมเงินสะสม <laughs> เขาบอกว่ารถเกี่ยวไม่ดีแล้วทำไมเขาซื้อเต็มบ้านทำไมเขาซื้อเอาซื้อเอาซื้อเพิ่มเอาครับ สิ่งที่เราพูดบอกว่ามันไม่ดีมันไม่คุ้ม เราก็เล่าให้ฟัง มันไม่ใช่ว่าเราห้าม หรือว่าคุณอย่าซื้อคุณอย่าทำ สิ่งที่เราพยายามจะบอกคือว่า ถ้าอย่างผมไปไม่รอดทำแล้วไม่รอดก็นั่นแหละเอาดูเอาเป็นตัวอย่าง ถ้าอย่างผมทำแล้วรอดดีไม่ดี คุณไปพิจารณาเอาได้ไม่ได้ เราพยายามพูดแต่ข้อเสีย ทำไมเราไม่คิดว่าผมพูดน่ะ เราเตือนคุณ อย่างน้อยเราก็ทำอาชีพนี้มานานเราเตือนเราให้แง่คิด ของคุณ เขาไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วคุณซื้อทำไมไม่ดีคุณซื้อทำไม เรา อีกอย่างเราอ่ะมันไม่ดีทำไมเราไม่รู้ว่ามันไม่ดีทำไมเราไม่ว่า กันไว้ดีกว่าแก้เรารู้ จุดบอด ข้อดีข้อด้อย แล้วทำไมเราไม่กันไม่ป้องกันไว้ถูกไหม มันก็น้อยคนนะที่เขาจะมาพูดเรื่องนี้เรื่องปัญหาเรื่องอะไร มันก็น้อยคนที่เขาจะบอก ท้าเลยแล้วทำไมซื้อเพิ่ม เนี่ย บางทีหน้างาน เอาไงว่ากับ <laughs> ศักดิ์ศรีหน้างานแล้วก็ ถ้าเราซื้อแล้วเราเก็บสะสมเป็นเงินเก็บ บางคนบอกว่า เอาเงิน2 ล้านกว่านี่ไปซื้อที่ ซื้ออะไรดีกว่าดีครับถูกแต่ว่า มันอยู่ว่า คุณชอบตรงนั้นไหมล่ะ อ่ะสมมติว่าซื้อที่20 ไร่20 ไร่ไปเท่าไหร่ละ2 ล้าน3 ล้าน ทำนาปีหนึ่งมันได้ครับมันได้แต่ว่า เราก็ซื้อรถไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีที่มีนาไม่มีที่มีทางเนาะ เราก็พอมีทำพอได้กินพอได้ใส่แต่ว่า เรามองว่าถ้าเราหาเงินภายใน 3-4 ปีนี่หมดหนี้มันคันนี้อย่างเงี้ยคันนี้อ่ะ มันหมดหนี้มันอาจจะเก่าหน่อยแต่ว่า1 ปีมีงาน20 วันแล้วเหนื่อยอยู่ประมาณ20 วัน แล้วก็เฉลี่ยวันละหมื่น 20,000ใช่ไหม วันละหมื่น 20,000ก็ตีเอาวันละหมื่นนะยังไงเราก็เหลือแล้ววันละหมื่นถ้าเกี่ยวข้าวนะ วันละหมื่น เราหาเงิน เท่าไหร่ล่ะ <laughs> เนี่ยเราก็จะมีเงินประมาณแสน 200,000เราหาแค่10 กว่าวันเราก็ได้200,000 300,000แต่ว่าถามว่าจุดคุ้มทุนบางคนเบื่อ ร้อยทั้งร้อยครับบางคนที่เบื่อก็คือว่าเบื่อลูกน้องครับเบื่อลูกน้อง ลูกน้องพาไปไม่รอด ลูกน้องงี่เง่าลูกน้องขี้เกียจ เนี่ยมันประเด็นไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงนี้เลยก็คือ ถ้าคุณจะอาศัยแต่ลูกน้องคุณนะ รอดยากครับนอกจากว่าลูกน้องคุณจะเก่งจริงอ่ะลูกน้องคุณจะเก่งมีความรับผิดชอบ แล้วก็รักในอาชีพนั้น ซึ่ง มุมมองผม ผมบอกว่าผมยังหาไม่ได้ ผมยังหาไม่ได้ แต่ผมก็เข้าใจ ผมไม่ได้โทษเขา เพราะว่าทุกคนเขาก็มีอาชีพ มีหน้าที่ของเขาทุกคนน่ะ บ่แม่นว่าจะให้เขาตามมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว หลายคนยกตัวอย่างอย่างที่ผมไปรู้จักก็ทีมงานบัวลอยเนี่ย โคตรเทพเลยลูกน้องเขา ของลำพวนนี่ เขาก็เล่าให้ฟังเลยนะ เขาไร่ละ 50 แต่เขาต้องตื่นแต่ตี 5 นะ ตื่นแต่ตี 5 มาเช็ครถเกี่ยว เช็ครถอัดจาระบี เป่ากองเป่าอะไร เขาจะเช็ครถเขา ก็คือเขาจะไม่เอาออยเลอร์ เขาเล่าให้ฟังนะ เขาไม่เอาออยเลอร์ ก็คือ 50 บาทเขาเหลือเต็มๆ วันหนึ่ง 2,000 กว่าบาท ค่าแรงเขา ค่าขับ 2,000 กว่าบาท นั่นคือลูกน้องในฝันของใครหลายคน แต่ก็ยังว่าครับ <coughs> ในเมื่อเราหาไม่ได้ หรือว่าเราไม่คิดว่าเราจะเจอ ก็ต้องอาศัยตัวเอง แล้วก็ลูกตัวเอง เหมือนว่าซื้อมาหยัง ซื้อมาบ่ให้ลูกซอย แม่นบ่ มันก็จะประมาณเนี้ย <coughs> แล้วท้ายที่สุด ใครจะซื้อ ใครอยากจะเล่น กะเบิ่งผม <laughs> ผมคนหนึ่งที่ว่าผมมีรถเกี่ยวแล้วผมไม่สบาย ผมไม่ได้ทำตัวเป็นเถ้าแก่ ผมต้อง กลางคืน ตอนนี้ก็กลางคืนเลี้ยงลูกครับ เลี้ยงลูก ช่วยคนละคน เลี้ยงน้องแฝด กว่าจะปลีกตัวมา กว่าจะเอาลูกไปฝากไว้กับย่ากับแม่ <laughs> กับป้าอย่างเงี้ย แล้วเราต้องปลีกตัวมาทำรถ แล้ววันหนึ่งน่ะ คอนเทนต์ผมต้องถ่ายลงสองสามคลิป ทำอะไรบ้าง นี่ว่างสายผมก็ต้องขึ้นไปบนรถเกี่ยว ตระเวนถ่ายคลิป เดี๋ยวบางทีก็วิ่งไปหาปลา ผมถึงว่า <coughs> ผมนึงไม่มีเวลาไปไหน ไปถ่ายคลิปที่ไหน อย่างงานโชว์รถเกี่ยว ทำไมไม่ไป บอกตามตรงนะ ว่าตอนนี้คอนเทนต์น่ะ รายได้มันไม่ได้เยอะ มันไม่คุ้มเลย อย่างถ้าสมมุติว่าคุณไปงานที่กำแพงเพชร เงิน 5,000 ไม่พอนะครับ ต้นทุนที่จะถ่ายคลิป เงิน 5,000 ไม่พอ น้ำมันไปกลับก็ต้องมีเท่าไหร่ 3,000 ได้ไหม 3,000 ไหนจะค่ารีสอร์ท ค่ากิน ค่าอยู่ เนี่ย ซึ่งเงิน 5,000 ถึง 10,000 <laughs> รายได้นะ ตอนนี้นะ เดือนละ 10,000 กว่าบาท จะเอาอะไรไปคุ้ม มันไม่คุ้มครับ ก็บางคนเนี่ยที่ทำคลิปเรียวได้หลายก็เฮ็ดไปครับ เฮ็ดไปมันก็ได้ แต่ว่ามันได้ไม่เยอะครับ ยอดแบ่งยอดอะไร แล้วก็ตอนนี้มันไปตายที่ TikTok กันหมด ผมถึงไม่มีเวลาไปถ่ายที่ไหน บางคนอยากให้ผมไปถ่ายอู่นั้นอู่นี่ มัน มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันเหมือนว่ารายได้มันเยอะจาก YouTube จากอะไรมันได้เยอะเราก็มีเวลามีทุนนะครับต้นทุนไปเติมน้ำมัน ขออนุญาตไปถ่ายอู่นั้นอู่นี้ได้แต่ว่า ด้วยทุกวันนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ แล้วงานเนี่ยก็ อีก ไม่ถึงอาทิตย์เราก็ต้องไปแล้วไปเกี่ยวข้าวแล้วไปเพราะอะไรครับ รถมันมีงวดมันมีหนี้แล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบ เราเคยไปเกี่ยวเขาเราก็ต้องเกี่ยวแล้วก็ ดีแค่ไหนเขาให้ไปเกี่ยวด้วย เนาะ เนี่ยทุกคนมันมีภาระเหมือนกันครับ อย่าคิดว่า ใครก็จะทำอาชีพนี้ได้ใครก็ทำได้ใครมีเงินก็ซื้อได้ซื้อได้ครับ จะรอดไม่รอดก็แล้วแต่เนาะ ถ้าดูแลเองไม่ได้ขับไม่ได้ไม่มีเวลาดูแลก็ คลิปนี้ก็มืดแล้วครับไปเฮียนรถเกี่ยวต่อสวัสดีครับ